มาค่ะ ได้เวลาแล้ว มาค่ะ ได้เวลาขยับไขมันไปกับแม่ลูกอ่อนกันแล้วนะคะ วันนี้เช้าวันพุธที่สิบนะคะ กับอากาศ จะฝนตกหรือว่าจะแดดก็ไม่แน่ใจนะคะวันนี้ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เมื่อวานร้อนมาก เมื่อคืนก็เลยฝนตกนะคะ อ่า น้องลิลลี่หลับแล้วค่ะ น้องลิยาก็กินมื้อเช้าอยู่ข้างๆแม่กาวนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ใครพอมีเวลาก็มาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้เบิร์นไขมัน พอได้ขยับไขมันนะคะ แม่กาวก็ไม่ได้ทำเต็มที่นะคะ ต้องดูแลเด็กๆด้วยนะคะ ยิ่งเด็กๆปิดเทอมนะคะ นะคะ มาค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ไปค่ะ หมุนข้อค่ะ อีกข้างค่ะ เอาแขนขึ้นลงค่ะ ปิดเอวค่ะ สควอตค่ะ โอเคค่ะ ท่าเดิมๆเลยนะคะ แบบไม่กระโดดนะคะ ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ไปค่ะ ท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ ยกข้อเข่าขึ้น สลับไปมานะคะ ไปค่ะ สามสิบครั้งค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ตามจังหวะของตัวเองนะคะ ไปค่ะ ท่าสองนะคะ ท่าขากว้างนะคะ ย่อ แตะ ขึ้นนะคะ สิบห้าครั้งค่ะ ไปค่ะ สี่ ห้า โอเคค่ะ สองท่านะคะ พักก่อนนะคะ แม่กาวไม่ได้เปิดเพลงนะคะ เอาเสียงเพลงจากเป้น้องนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ไปค่ะ เซตสองค่ะ ค่อยๆทำนะคะ โอเคค่ะ เปลี่ยนท่านะคะ ย่อแตะนะคะ ไปค่ะ สิบห้าครั้งค่ะ ท่านี้ สาม สี่ สิบห้า โอเคค่ะ พักก่อนนะคะ